สวัสดีครับสวัสดีครับน้องไอซ์ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่บิ๊กค่ะ
พบเจอกันอีกแล้วกับค่ำนี้มีนัดครับ เหมือนกับว่าเป็น
ค่ะ
ทุกๆวันของจันทร์อังคารเสาร์
เสาร์อ่ะ
แล้วในเวลา1 ทุ่มถึง2 ทุ่มตรงที่เราจะได้พบเจอกันแบบนี้
ค่ะ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์รวมไปจนถึงเรื่องราวดีๆกันแบบนี้
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เราถึงต้องจัดหนักกับโปรโมชั่นที่ทำให้คนที่มีสิวเป็นผิวใสขึ้นและที่สำคัญคือมันเป็นวิธีที่ปลอดภัยและจะป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำอีกในอนาคตนะครับ
ค่ะ
วิธีที่เราใช้เนี่ยเป็นวิธีเดียวกับที่คลินิกชั้นนำรวมไปจนถึงสถาบันโรคผิวหนังแพทย์ผิวหนังเขาใช้ให้กับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องรอยสิว
ค่ะ อ่ะ
หลุมสิว
ค่ะ
และที่สำคัญคือป้องกันการเกิดสิวในอนาคตได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ประหยัด
ไม่เลี้ยงไข่
ไม่เลี้ยงไข้อันนี้แหละเป็นประเด็นสำคัญที่ทุกคนเนี่ยอยากที่จะได้เพราะแม้กระทั่งในวัยที่อายุมากขึ้น
อ่ะ ค่ะ ใช่ หรือเด็กๆ
เป็นสิวได้
ใช่
และในช่วงที่คุณผู้หญิงมีรอบเดือนนะฮะปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีสิวกันทุกคน
ค่ะ ลูกค้าบางคนถามว่าถ้าเป็นสิวฮอร์โมนเนี่ยยังไงมันก็ไม่หายอยู่แล้วพี่ มันจะมาทุกๆรอบเดือนแต่ว่าถ้าเราใช้ตัวเนี้ยมันจะค่อยๆลดลง
ครับ
ลูกค้าบางคนคือใช้แล้วก็ขาดหายไปเลยคือคุณบิ๊ก จากที่เป็นผื่นแดงๆเนี่ยเต็มเลยเวลามีประจำเดือน คือตอนเนี้ยใช้ตัวนี้ไปแค่ชุดเดียว คือลงหมดเลยค่ะ แล้วก็หน้าใสเป็นเด็กปกติ
แม้กระทั่งตอนที่มีรอบเดือน
ใช่ก่อนหน้านี้ด้วย
สิวก็ไม่มา
ใช่
ดังนั้นนั่นหมายความว่าสามารถ
ค่ะ
control ทุกอุบัติการณ์ของการเกิดสิวได้อย่างชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องในระยะยาวนะครับบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี้โปรแกรมนี้เราพัฒนาโดยแพทย์เภสัชกรจากมหิดล
ค่ะ
คนที่ไว้วางใจกับ แนวคิด
ค่ะ
การดูแลรักษาบูรณาการผิวด้วยแพทย์วันนี้คุณต้องไม่พลาดโปรโมชั่นนี้เลยนะครับเพราะวันนี้ครับผลิตภัณฑ์ที่ผมว่าอยู่ด้านทางฝั่งน้องไอซ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
1โปรแกรม1เซตของเรานี้จะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ทั้งหมด4 รายการ
สี่รายการ
4รายการนี้คุณผู้ชมได้รับไปนะครับว่าเกิดคุณผู้ชมไปซื้อที่ร้านวสันต์ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้
ค่ะ ทางด้านนี้เลยคอลลาเจน
ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็ Natural Pure White Essence คือรายการสีแดงถัดมา
ใช่ แล้วก็ตัวนี้
2 รายการแรกนะครับจะต้องใช้ผสมกันทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน
ค่ะ อ่ะ
ผสมกันทั้งเช้าและก่อนนอนเรามีผลงานวิจัยทางการแพทย์รับรองครับว่าเมื่อใช้2รายการนี้ผสมรวมกันจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้ดีมีคุณภาพได้สูงสุดถึง
ค่ะ
300%
ค่ะ
ถึง 600%
แล้วถ้ามีเป็นคล้ายๆผิวมันทีโซนหรือว่าเฉพาะจุดใช้ตัวนี้ปุ๊บนี่จะลดปัญหาหน้ามันไปได้เลย
ครับผม ใช้ง่ายมากนะครับบอกได้เลยว่าล้างหน้าให้สะอาดกดอย่างละปั๊มผสมกันในอุ้งมือของเราให้อุณหภูมิในอุ้งมือในฝ่ามืออุ้งมือนี่เหมือนไม่ใช่คนเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
<laughs> ให้อุณหภูมิในฝ่ามือของเราเป็นการวอร์มเซรั่มก่อนที่จะทาจริงลงบนผิวนะครับขอ
อ่ะ ผสมสดใหม่ใช้เลยค่ะ
ใช่ ผสมสดใหม่ใช้ทันทีครับนี่ ดังนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมปรุงอาหารเราก็อยากที่จะได้อาหารที่ปรุงสดใหม่ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูแลผิวหน้าก็อยากได้การปรุงสำเร็จแล้วเราก็ให้ผิวได้ดื่มกินทันทีเป็นเหมือนอาหารผิวผสมมาละทาลงไปที่ผิวหน้าโห
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
อันนี้ของตัวเองเนี่ยจะทาได้แบบสนิทใจที่สุดนะ
ค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมทาไปที่ผิวหน้าทั้งเช้าและก่อนนอน
สำหรับคนที่แพ้ง่ายใช้ได้เลยบอกก่อนเลยค่ะ
ถูก <laughs> อีกแล้ว <laughs> ทำไมทีมงานชอบขำนะ
เวลาซูมมาที่หน้าใช่ไหมหารูขุมขน
<laughs> แล้วเสร็จดังนั้นนะครับทาได้แบบนี้ทั้งเช้าและก่อนนอน
ค่ะ
เมื่อเราคุณผู้ชมทาทั้งเช้าและก่อนนอนจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวหน้าได้มากถึงสูงสุด 300 ถึง
อ่ะ
600% เลย หลังจากนั้น
ค่ะ
สิวเนี่ยที่เกิดขึ้นจากความมันนะครับก็จะลดอุบัติการณ์การเกิดลง
ค่ะ
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าความมันลดน้อยลงรูขุมขนหยาบกระด้างลดลง
อ่ะ
ร่องรอยจากสิวลดน้อยลงและที่สำคัญคือสิวใหม่ก็จะไม่เกิด
ค่ะ
ในขณะที่รอยแผลเป็นเก่าเนี่ยจะแทบจางจนมองไม่เห็นด้วยเทคโนโลยีอีกรายการหนึ่งนะครับที่เราจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคือกล่องสีฟ้าถัดมา
แอค ทีฟไว้ค่ะ
แต้มบริเวณที่มีรอยฝ้ากระจุดด่างดำหรือรอยแผลเป็นจากสิว
ใช่
ผมเคลมว่าบางทีบางคนเนี่ยเป็นฝ้าอย่างจาง
ค่ะ
รอยแผลเป็นจากสิวนี่เด็กๆแบบสบายๆมากๆ
ใช่ทำงานเร็วด้วย
เป็นรอยสิวตรงไหนแต้มตรงนั้น
แต้มตรงนั้นอ่ะ คุณบิ๊ก
จะไม่แต้มที่หน้า
หารอยไม่เจอค่ะ
จะไม่แต้มที่หน้าดังนั้นสมมุติว่าคุณผู้ชมมีรอยแผลเป็นจากสิวบริเวณตรงนี้สมมุติว่าตรงที่ฝ่ามือหลังมือของผมเป็นสิว
ค่ะ
ตรงไหนดีอะ ตรงนี้แล้วกันนะเพราะคุณผู้ชมก็จะบอกว่ามันก็ไม่มีรอยดำ
ถ้าไม่มีรอยสิวแต่มีรอยแดดที่มันไม่สม่ำเสมอก็ทาได้เหมือนกันค่ะ
ได้ ดังนั้นชุดนี้นะครับ Acne Clear กำจัดสิวลดสิวลดรอยแผลเป็นจากสิวมีรอยสิวตรงนี้แต้มตรงนี้เกลี่ยไปให้ทั่ว
อ่ะ ให้หน้าขาวขึ้นด้วยค่ะ
จากบริเวณนี้เกลี่ยไปให้ทั่วทั้งผิวหน้าเพื่อปรับสีผิวบริเวณที่มีร่องรอยแผลเป็นจากสิว
ค่ะ
ให้สม่ำเสมอกันทั่วทั้งผิว
ใช่
ดังนั้นลดการเกิดสิวและที่สำคัญคือของเรานะครับ ไม่มีส่วนประกอบของน้ำมันทุกตัวเป็นน้ำแร่ดังนั้นไม่อุดตันรูขุมขนไม่ก่อให้เกิดสิวนอกเหนือจากนี้นะครับลองไปดูภาพอินเสิร์ตกันดูว่า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคนที่เขามีปัญหาเรื่องสิวหลังจากที่เขาใช้บอกได้เลยว่าไม่ถึง60วันนะประมาณ2เดือนไม่เกินกว่านั้นสภาพปัญหาผิวหน้าที่มีสิวร่องรอยแผลเป็นจากสิวจะดีขึ้นอย่างไรบ้าง
ค่ะ อย่างไรอ่ะ
บางคนเนี่ยไปหาหมอสิวมาเยอะจริงๆแล้วก็เลี้ยงคงเลี้ยงไข้กันอย่างที่เราทราบกันดี
ค่ะ
บางคนเนี่ย เกิดอาการแพ้จนแม้กระทั่งใช้อะไรไม่ได้อีกเลย
ใช่แพ้ทุกอย่างค่ะ
ถูกไหมครับ แม้กระทั่งล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าก็ยังแพ้ได้เลยแต่ว่าเรามีภาพอินเสิร์ตให้คุณผู้ชมดูว่าคนที่เขามีปัญหาแบบนี้หลังจากที่ใช้ชุดนี้เป็นอย่างไรคุณผู้ชมดูกันว่าผ่านไปประมาณ2เดือนเศษๆ
ได้ ค่ะ แล้วเป็นอย่างไร อันนี้ยังเด็กอยู่เนาะ
น้องผู้หญิงในวัยฮอร์โมน
ค่ะ
ที่มีฮอร์โมน
ค่ะ
มีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนกับผิวเห็นได้ชัดเลยนะครับ
สิวลดลงรอยแดงลดลง
ถูกต้องอันนี้เป็นภาพจริงที่ไม่มีการตกแต่ง
ค่ะ แต่ว่า
จะเห็นว่าผมน้องเขายาวขึ้นด้วยคุณจะเห็นไหมเนาะผมของน้องเขายาวขึ้นด้วยเมื่อเวลาผ่านไปจะเห็นได้เลยว่าผิวมีสภาพความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจริงๆนะครับทั้งร่องรอยการเกิดสิวและสิวใหม่อ่ะเราไปดูภาพถัดไปดูด้วยว่าเมื่อโตขึ้น20กว่า
หน้าใสขึ้นค่ะ ใช่
ใช้ได้ไหมอ่ะ
ใช้ได้ค่ะ
ผลลัพธ์เป็นอย่างที่เห็นครับว่ารอยแผลเป็นบางคนเนี่ยเขาบอกว่าสิวใต้คางหรือริมฝีปากเกิดขึ้นจากสิวฮอร์โมน
ค่ะ หรือว่าบนหัวคิ้ว
บางคนจะบอกว่าคุณกินอาหารมูมมามหรือเปล่าเส้นก๋วยเตี๋ยวมันสะบัดกระเด็นไปโดนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อาจจะมีส่วนนะคุณบิ๊กแล้วก็ไม่ได้ล้างนอนเลย
แล้วคุณทำความสะอาดผิวหน้าไม่ดี
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ได้ดังนั้น20กว่าใช้โปรแกรมนี้ได้ไม่มีปัญหา
ก็ลดเลือนลงค่ะ
ถูกต้องครับ และถ้าเกิดอายุมากขึ้นมาหน่อย30อารมณ์แบบนี้คุณผู้ชมดูว่าผิวสว่างใสขึ้นดังนั้นพูดง่ายๆว่าผิวเราเนี่ยมันสว่างกระจ่าง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
และที่สำคัญคือสิวใหม่แทบไม่เกิด
รอยแดงก็ลดลงด้วยค่ะ
ถูกนะครับอันนี้แหละครับบอกได้เลยว่าเป็นกันหลายคนนี่ไม่ใช่นวัตกรรมเลเซอร์นะจ๊ะ
อันนี้ค่อนข้างจะแบบว่าเป็นสิวหลุมลึกด้วย
ถูกต้องนะครับเป็นของจริงอะไรจริงไม่ใช่เป็นนวัตกรรมเลเซอร์ว่า
ค่ะแล้วก็แดง
before after laser เป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับนี่เป็นของจริงและนอกเหนือจากนี้เพื่อยืนยันถึงคุณภาพมาตรฐานที่ทำให้คุณผู้ชมเชื่อมั่นแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะใช้ได้จริงๆโปรแกรมนี้ก็ถวายให้กับพระองค์เจ้าโสมไปอยู่แล้วตามปกติ
ตัวนี้ ค่ะ โปรแกรมเดียวกันเลยนะคะ
อยู่แล้วครับดังนั้นท่านก็ให้ความสนพระทัยกับผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาโดยแพทย์เภสัชกรจากมหิดลดังนั้นนะครับคุณผู้ชมก็มั่นใจได้ว่าได้มาตรฐานอย.มีคุณภาพมีเลขที่จดแจ้งรวมไปจนถึงปลอดภัยกับผิวในทุกๆช่วงวัยไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นสิวในช่วงใดก็ตามแต่วันนี้เฉพาะชั่วโมงนี้เท่านั้นนะครับดังนั้นเราไม่จำกัดสายแต่จำกัดเวลา
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่เลย
นะครับตอนนี้จะเหลืออีกเวลาอีกประมาณ40นาที
อ่ะ ค่ะ
30นาทีนะ 3,350 คุณผู้ชมจะได้รับไปในราคาเพียง
1,790 บาทเท่านั้นค่ะ
และยังไม่หนำใจเรายังให้สบู่ลดสิวไปเพิ่มอีก2ก้อนก้อนหนึ่งใช่ไหมที่ร้านวสันต์ไม่ให้
อ่า
ให้ไปอีก2ก้อน
ค่ะ
พอไหม
ไม่พอเอาอีก
เรายังจะต้องให้เพิ่มอีกเพื่อความแบบ เพราะเรา
แบบว่าเพิ่มไปฟรีๆเลย
เพื่อให้คุณผู้ชมสุขสวยและรวยโคตร
อ่ะทั้งผิวกายแล้วก็ผิวหน้าด้วย
คุณนึกออกไหม เพราะอะไรคุณจะได้ไม่ต้องไปซื้อของที่เพื่อจะได้ปริมาณเท่านี้ในราคาถึง
ค่ะ
4-5 พัน
อ่ะ
คุณก็เก็บตังไว้คุณมีความสุขไหม
ค่ะมีความสุข
แล้วสวยไหม
แต่ว่าลูกค้าไม่ได้ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมจะได้ไปแบบสวยงามเลย
ถูก เราเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นสุขสวยและรวยโคตรก็ได้นะผมบอกให้
ค่ะ โอเคค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมจะได้ไปเป็นแพ็กเกจเป็นโปรแกรมแบบนี้นะครับที่เราถวายให้กับพระองค์เจ้าโสมสวลีกันไปแล้วนะครับแกะออกมาเปิดออกมาเป็นกล่องที่สวยงามมากๆเลย
ค่ะ <coughs> ถ้าไม่ใช้เองซื้อเป็นของขวัญหรือของฝากติดโบได้เลย
ถูกต้องนี่ครับเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ สวยงามมาก
นี่ อยู่แบบนี้ครับ
ค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมได้รับสบู่ไป2ก้อน
ถูกต้อง
อันนี้1ก้อนแล้วแล้วจะให้เพิ่มไปอีก1 ก้อนถูกต้อง
แล้วก็แถมให้อีกหนึ่งก้อน ครีมทาผิวอีก
1อัน
โอ้โหคุ้มเวอร์
และที่สำคัญคือไม่คิดค่าจัดส่งเลยแม้กระทั่งบาทเดียว
ฟรีกันไปเลยค่ะ
ถูกต้องดังนั้นราคาแบบนี้จากปกติ 3,350 บาทจะเหลือเพียง 1,790 บาทเท่านั้นเฉพาะชั่วโมงนี้นะครับ
1,790 บาท ค่ะ